ส่วนที่มดนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะก็คือวิหารพระนอนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สดชื่นมาก
สนับสนุนโดยพระเบรกเบนดิก AutoJamThailand.com Auto Weekend
สำหรับวัดปากน้ำภาษีเจริญนั้นเป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญค่ะสร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางตั้งอยู่ณที่ราบลุ่มบางกอกซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำเจ้าพระยาค่ะตั้งอยู่ริมคลองหลวงหรือคลองบางกอกใหญ่อันเป็นแม่น้ำเจ้าพระยาเดิมก่อนที่จะมีการขุดคลองลัดหน้าวัดอรุณราชวรารามราชวรมหาวิหารและกลายมาเป็นลำน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาในปัจจุบันค่ะจนสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 วัดปากน้ำชำรุดทรุดโทรมลงไม่มีเจ้าอาวาสประจำพระอารามทางเจ้าคณะปกครองได้ส่งพระสมุสดจันทสโรหรือหลวงพ่อสดจากวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเมื่อปีพุทธศักราช 2459 จึงทำให้วัดแห่งนี้เป็นเสมือนศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาอย่างยาวนานค่ะหลวงพ่อสดได้เริ่มให้มีการสอนสมถวิปัสสนากรรมฐานส่งเสริมการศึกษาพระปริยัติธรรมตั้งสำนักเรียนทั้งนักศึกษาและปฏิบัติธรรมเป็นจำนวนมากวัดจึงเจริญมาโดยลำดับค่ะกลายเป็นศูนย์กลางการปฏิบัติธรรมและเป็นศูนย์กลางการศึกษาภาษาบาลีท่านได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าพระราชทานแต่งตั้งสมณศักดิ์ให้เป็นพระราชาคณะฝ่ายวิปัสสนาธุระและได้รับพระราชทานเลื่อนสมณศักดิ์มาโดยลำดับสมณศักดิ์สุดท้ายในพระราชทินนามที่พระมงคลเทพมุนีแต่ผู้คนทั่วไปรู้จักและเอ่ยขานนามท่านว่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นเองค่ะ มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมอีกวัดหนึ่งที่มดพามาที่นี่ก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะแต่ว่าเดี๋ยวเช็คอินเอาไว้นิดนึงนะคะคุณผู้ชมจะได้ตามมากันถูกนะคะที่นี่เดินทางมาง่ายด้วยนะคะไม่ยากเลยแล้วสวยมากด้วยที่นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวัดที่มีชื่อเสียงนะคะแล้วก็มีความเก่าแก่มากเลยค่ะถ้านับย้อนไปก็คือตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตรงนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศูนย์รวมใจของชาวฝั่งธนบุรีเลยก็ว่าได้ค่ะเขามีประวัติความเป็นมาที่น่าสนใจมากๆเดี๋ยวมดจะพาคุณผู้ชมนะคะเข้าไปเยี่ยมชมด้านในกันแบบเต็มที่เลยค่ะวันนี้ และที่โมสยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์ของที่นี่เลยก็ว่าได้ค่ะ เจดีย์ที่อยู่ด้านหลังโมสตรงนี้คือพระมหาเจดีย์มหาราชมงคลค่ะ เป็นสถาปัตยกรรมผสมผสานแบบรัตนโกสินทร์และล้านนา มีความสูงถึง 80 เมตรเลยนะคะ ด้านในค่ะจะมีเจดีย์แก้วที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุเอาไว้ให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปสักการะบูชากันอยู่ค่ะ จะประกอบไปด้วย 5 ชั้นด้วยกันค่ะ ซึ่งแต่ละชั้นนั้นจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวโมสจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชมพร้อม ๆ กันด้านใน ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวตามมาได้เลยค่ะ ชั้นที่ 1 ค่ะ เป็นห้องมหาชนคุณารมณ์เป็นพิพิธภัณฑ์ชาวบ้าน มีสิ่งของโบราณจัดแสดงอยู่อย่างหลากหลายเลยค่ะ ส่วนชั้นที่ 2 ค่ะ ชื่อว่าห้องธรรมกายคุณารมณ์เป็นพื้นที่สำหรับปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิ หรือจัดพิธีประชุมค่ะ ชั้นที่ 3 ห้องสังฆคุณารมณ์เป็นพิพิธภัณฑ์สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จัดแสดงสิ่งของส่วนตัว และสิ่งของที่ได้รับจากพุทธศาสนิกชนค่ะ ชั้นที่ 4 ห้องพุทธคุณารมณ์เป็นห้องประดิษฐานหลวงพ่อทองคำหรือรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร หรือหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นเองค่ะ และตอนนี้นะคะโมสก็มาถึงที่บริเวณชั้น 5 แล้วค่ะ ที่นี่นะคะชื่อว่าห้องพุทธคุณารมณ์ค่ะ ที่นี่จะมีการประดิษฐานเจดีย์แก้วจำลองที่แกะสลักด้วยมือ ด้านในค่ะจะบรรจุไปด้วยพระบรมสารีริกธาตุดวงแก้ว หลวงพ่อทองคำพระพุทธรูปทองคำนะคะ ส่วนบริเวณด้านบนเพดานค่ะ จะถูกตกแต่งด้วยจิตรกรรมฝาผนังที่สวยงามมากๆเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม สำหรับพระพุทธธรรมกายเทพมงคล เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิสูง 69 เมตรค่ะ เป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ปางสมาธิที่จัดสร้างขึ้นตามนิมิตของหลวงพ่อสด ซึ่งท่านเห็นลักษณะของพระพุทธรูปนี้ ในขณะที่กำลังเจริญสมาธิกรรมฐาน พระพุทธรูปทำด้วยทองแดงขนาดใหญ่ สูงเทียบเท่าตึก 20 ชั้น ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุนำไปบรรจุไว้ภายในพระเกศพระพุทธธรรมกายเทพมงคล สร้างขึ้นเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อจรรโลงเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ และเพื่อบูชาพระคุณหลวงพ่อสดด้วยค่ะ มดยกให้เป็นอีกหนึ่งพระพุทธรูปที่สวยที่สุดเลยก็ว่าได้นะคะ นี่คือพระพุทธธรรมกายเทพมงคลค่ะ เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิที่สูงถึง 69 เมตรเลยค่ะคุณผู้ชม อยู่ด้านนี้เลยค่ะ สวยมาก เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมกับวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้ ถือว่าเป็นวัดที่สวยงามมากๆนะคะ สงบร่มรื่นนะคะ เย็นสบายมากๆค่ะ ท่านใดที่มาจะต้องรู้สึกสบายกายสบายใจเหมือนมดในวันนี้อย่างแน่นอน วัดอยู่ติดริมแม่น้ำเลยค่ะ เดินทางมาทางเรือก็ได้ แล้วก็สามารถให้อาหารปลาที่บริเวณริมแม่น้ำด้วยก็ได้นะคะ อิ่มบุญอิ่มใจกันทุกท่านเลยค่ะ นอกจากอิ่มบุญอิ่มใจแล้วยังไม่พอค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปอิ่มท้องกันด้วย แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปชมกันค่ะ ส่วนที่มดนั่งอยู่ตรงนี้ค่ะ ก็คือวิหารพระนอนนั่นเองค่ะคุณผู้ชม เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ สดชื่นมาก